อยู่ตรงนี้ แกงแกงที่นี่
อืม
หนูพ่อหนูเขาต้องไป
ทำไมคะ
ทำไมหนูไปอยู่ในนั้นล่ะลูก
<laughs> ชอบแอบเหรอลูก
โอ
ค่ะชอบแอ้บค่ะ
ย ตายแล้วกู โอ้ยบุญเขาได้ไงวะ
คนตัวเล็ก
ทำไมให้ยืนตรงนี้ไม่ให้ยืนตรงนี้นะเขาอยู่ที่ขึ้นลงยืนข้างล่างเลย ยืนข้างล่างขาย
เย็นสบาย
ฝนมาลมมาฝนมา มาพร้อมที่นี่ก็ที่นี่อะไรล่ะ ที่นี่ก็เย็นสิ ไปที่นั้นไปมันก็ยังได้เลย เนี่ยมันขายอยู่ ที่ เพื่อนเลย
ค่ะรอป๊าป๊าลูกเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวป๊าก็ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวอาบน้ำให้ปู่จ๋า
โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวป้าขึ้นละเดี๋ยวป้าขึ้นละรอแป๊บหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว
ยืนขึ้นที่
มา ขึ้นมา
อะไร
มาแล้วขึ้นค่ะ
ขึ้นก็
เอาถอยก่อนสิคะ
ขึ้นก็ลงเยอะแล้วเดี๋ยวย่อขึ้นแล้ว ขึ้นลง
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  โอ้ เขาตามทำอะไรนะ ของ เลยไม่เสร็จสักทีไม่ทำสักที เอาแป๊บนึงค่ะ ถ่ายรูปให้ยายจ๋าดูยังเนี่ยเสือใส่ชุดสวยน่ะ
โอเคโอเคค่ะโอเคค่ะ
หืม
อืมเอาเอาโอ้ยเอา อืมเอา
ไม่ค่อยมือเหรอ
อืม
ทำไมคะ
โดนเขาเตะ
จะปีนเหรอลูก
อืมเอาเอา
จะขึ้นใช่ไหม
ลุยลุย
ไม่เอาไม่เอา
ค่ะ
ปีนเรื่องเดี๋ยว
นั่งเอาขาหย่อนลงดีๆค่ะ
เจอหมาเห่าหยุดคิดก่อน
อื
คิดก่อน
ม อืม อืมอืม
อ่ะแล้วทำไมเปียก
ดีๆนะคะ
แม่ถือถ่ายดิ
ได้
ป้าจะ
เอาย่าจะจับไว้
ชักเขยอกับมัน เจอจะเจอ
ค่ะ นะขอดู
เออ
โอ
หน่อย
ระวัง
ลิฟมาโอลิฟพันคอ
ขนมอะไร
ดูดิ ดูดิไม่ยอมเลย
โอ
ไม่ยอ้มเลยไม่ปล่อยไม่ปล่อยด้วย
ยน่าอร่อยจังเลย
ไม่ปล่อย
เนี่ยปูมาฝากเยอะแยะเลยเหรอลูก
ปล่อยด้วย ไม่ปล่อยด้วย
เหรอคะ
ไม่ปล่อยด้วย
โอ้น้ำหวานด้วยสีอะไรคะเนี่ย
ดูสิ ดูสิ
โอ้โหสีเขียว สวยมากเลย
อื้อหือ
แรงแรง เอาอีกแรงอีกแรงอีกแรงอีก
อร่อยอร่อยทั้งนั้นเล
ลุย ลุย
ย
แรงแรงอย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อย
โอ้สีชมพูด้วย
อืม อืม
ดูดิมีขนมอะไร
อืม อืม
โอ้ต้องขนาดนั้นเลยโอลิฟ
ขอดูหน่อยนะคะ
รองเท้าเป็นรูหมดแล้วเนี่ย
อืม
มันโอ้ โห
อืม
กล้ามกล้ามกล้ามแขนกล้ามแขน
โอ้ย ออกกำลังกาย ออกกำลังกายเยอะๆ เออ
แล้วก็หิวแล้วกินอะไรล่ะทีเนี้ย
โอ้โห
พรุ่งนี้เช้าค่ะหมดเวลากินแล้ววันนี้
มีแต่ขนมอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
ให้กินไม่กิน
พุงยังใหญ่อยู่เลย
อันนี้เค้กคัสตาร์ดเค้ก
เราต้อง อยู่ในระบบ ตรงเวลา
ไหนคะกินไหม
วันนี้เขา
โอ้โห
กินไหมคัสตาร์ดเค้กกินไหม
เอา ยางรถใช่ไหมแขวนไว้แล้วให้มันกระโดดกัดอ่ะ
อ่าฮะ
มันก็จะกัดอยู่อย่างนั้นอ่ะ มันก็มันไม่ยอมปล่อยอ่ะ
ใช่
ขอน้ำหวานหน่อยค่ะ
แขวนตึงอยู่อย่างนั้นอ่ะ
เรียกดูหน่อย
อื้อหือดูสิโอเคมันมากมันมาก
ชื่ออะไรเนาะน้ำหวานโอ้ยน้ำหวานดีเด้อ
มันมาก อื้อหือ อื้อหือ มันมาก
ดีเด้อ มาตั้งดีๆสิคะตั้งขวด
เอาลุยลุยโอลิฟลุย
ตั้งขึ้นค่ะตั้งขึ้นขวดตั้งลูก
ลุย สะบัด
ดื้อ
สะบัด สะบัด
มันก็เหมือนคนนั่นแหละอากาศร้อนมันก็หงุดหงิด
อืม
อากาศเย็นมันก็สบาย
เอา เอา ลุย ลุย เอา สะบัด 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 เออ สะบัด
โอ้โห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 
มันไม่หยุกหยิกมันก็ไม่เล่นแหละ
ปู่เห็นหนมไหมปู่น่าอร่อยจังเลยเอาใส่ตรงไหนลูก อุ้ย
ลุยอีก ลุยอีก
โอ้ยหล่นเลย เอาแล้วจะเอามาใส่อะไรตรงนี้ล่ะคะ
คึกคึก
ปออุ้ยดูเรา
โอลิฟ
โอลิฟคึก
โอลิฟ โอลิฟโอลิฟ
หายเลย
มา
เนี่ยรีแลกด้วย
มาเอานี่มา เร็ว เร็ว
อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือ
บเบ
อืม
หาไม่เจอเลยโอ้จะใส่ทั้งหมดเลยโอ้โห
กัดไปกัดไปกัดไป ลุย ลุย โอลิฟลุย โอลิฟลุย
ปู่จ๋าไม่มีแล้ว
โอลิฟลุย
ไม่มีแล้วค่ะปู่
โอลิฟลุย ลุย แม่ปล่อยเลย
มากเลย
ให้มันกัด เออ ลุย ลุย นั่นแหละ ลุย
ว้าวว้าวว้าว
มาก มากเลย
ออกแรงไป ใช้แรงไป
มากเลย
ออกกำลังกายไป
โอ้ตก
ลุย
มีกล้ามเนื้อ
ลุยเลย
เลย
ลุยเลย นั่นแหละลุย
ที่ว่าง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 
ดี ดี
โอ้
ดูอนาคตเลยนะมึงกัดเนี่ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ก้าวขาข้ามนี้ไปแหละเป็นว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลุยนั่นแหละ
ต้อง
ลุย Olive ลุย
ว้า
Olive ลุย Olive ลุย ลุยเลย ลุยเลย เออ เออ
เออ
เออเออ ไม่ยอม เอานี่อีก เอา ต่อเลย
ไหนขอปู่สิคะ
เอา
แบ่งปู่ไหมคะ
ลุย เออ
แบ่งไหมคะ
alert สุดๆ ลุย ลุยมันเขี้ยว
แบ่ง
ลุย ลุย เออ เอา ลุย Olive ลุย
ไม่แบ่งเหรอจ๊ะ ไม่แบ่งเหรอลูกโอ้ยสาวไม่รักปู่เหรอคะ
แก่หมดแล้ว
ไม่แบ่งปู่อ่ะ
แก่หมดแล้ว
ไม่แบ่ง
อ้าว หมดฤทธิ์ละ เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
หมดแรง หมดแรง
รักษา